สุขสบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนพบพ้อกับสองคอมมี่ลูกชาวนาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้พบพ้อกันยามเช้า พอประมาณพี่น้องเอ้ยเวลาก็ประมาณ แปดเก้าโมงนี่แหละเนาะถือว่ายังเช้าอยู่ สำหรับคลิปนี้อ่าแม่น้องคอมก็สิพาพี่พาน้องมากินพี่น้องคลิปกินเด้อคลิปคลิปนี้ กินจุ่มพี่น้องเอ้ย จุ่มจุ่มเนื้อหมู หน้าตาแจ่วแม่น้องคอมเป็นตาแซ่บขนาดขอเติมน้ำปลาก่อนพี่น้องซีมเบิ่งมันมันบ่โอเค อันนี้เป็นแจ่วเสฉวนแต่ว่าเรามาจุ่มหมู มาเฮ็ด น้ำจุ่มหมูก็แซ่บคือกันเด้อพี่น้อง โอเคตอนนี้รสชาติของน้ำเฮาพอดีแล้วเนาะ ลวกผักถาพอค่อมก่อนพี่น้อง ผักบัวผักเอ้ยบ่แม่น ผักบงผักหอมเปาะ มื้อนี้กินซัมมี่พี่น้องกินซัมมี่ ตามสภาพ น้ำจักน้อยน้อยโพดแล้วพอค่อม เห็นยังแม่ แม่ยังให้เห็นยังก็เถอะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปาวอาเบิร์ดสกูทุกคนมื้อนี้พบพ้อกันที่เก่าพี่น้องกับสองคอมมี่ลูกโซนามื้อนี้ก็บรรยากาศก็หนาวกว่าว่านนี้กว่าว่านนี้อีกพี่น้องเอ้ย
กว่าแต่ตอนเช้าแต่ว่าช่วยมามันก็แดดออก
ว่าตอนเช้า เมื่อคืนนี่บางวันใกล้จะแจ้งกับหมองสิบสามองศานี่แหละพี่น้องเอ้ยความหนาวเย็น เย็นเย็นแห้ง
ล้างมือมาเด้อพี่น้อง
วันนี้ก็ถือโอกาสสบายดีปีใหม่มื้อที่สองพี่น้องมื้อนี้ก็ได้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยโศกมานร่ำรวยปีใหม่นี่มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่แก้วเรียนมาโฮมเหมือนว่า
เงินคำแก้ว
อืม
หลั่งไหลมาโฮมเด้อพี่น้องเด้อ
นี่คือความมันนะความจบความดีพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห้งละปีใหม่นี่
โศกมานร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคน
จะสุขแต่มันแหละ เรื่องที่ว่าเสามองใจกันไล่ไปตามปีเก่าเลยพี่น้องเอ้ยมันได้มาใกล้ดอก
อันนี้ พอคอมเพิ่นมาร์กเองนี่ใส่ยังแหน่พอคอม
ใส่เกลือเป็นนัวแล้วก็อหยัง
ซอส
ซอสน้ำตาล
ไข่
หมักเองพี่น้องเอ้ยครับความจริงแหละอันตัวตัวหมักนะก็มันบ่ได้เข้าดอกกาว่ามันสิมาอยู่น้ำจิ้มนั่นแหละ
นัวอยู่ที่แจ่ว เราใช้แต่แจ่วค่ะที่ได้นี่
เจ้า
ตัวนี้อันอันเก่า เจ้าเขาก็ไม่
พอคอมเห็นไมทูนนี่พอคอมอยาก
หายใจลำบาก
หายใจลำบากอุกใจน้อยหนึ่งพี่น้องครับ ใครแต่ว่ามันมันขีบขีบตอนพี่น้องเอ้ยคันว่าขีบขีบเส้นเนี่ยพอคอมอยากย่อม
<laughs> มาเด้อบ่สุขุสุคนเด้อล้างมือมาเด้อกินข้าวโอ้ยกินจุ่มน้ำกันพี่น้องมื้อนี้กินแต่เนื้อกับผัก ข้าวข้าวพอค่อมว่าบ่
โดยป้อนลูกกินน้ำมั้งไงพี่น้อง
กินน้ำแน่แหละ
กินน้ำในอะไร
โอ้
อุ่นท้องน้ำเพราะว่าอยากเข้าแต่เช้าเพราะว่าเขากินจุ่มว่าน
มื้อนี้ตื่มอีกจุ่ม
บ่ได้กินข้าวแรงนะคือเช้ามามันเลยอยาก อันนี้กับแต่ว่านนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เหลือปันกันมากิน
เนื้อปัน
เหลือกินเมื่อวานเนี่ยพี่น้องเอ้ยสี่หมูเท่าไรก็สามโล พอค่อมพอค่อมโลหนึ่งลุงถามเพิ่นพร้อมด้วยครอบครัวนั่นสองโลเพิ่นเอามาสมทบนะ วันนี้หลังจากกินอิ่มแล้วแล้วมันเหลือกะ แบ่งปันกันเมื่อกินไผกินลาว อ่ะขอก็ใหม่ได้แจกกันเด้อ อันนี้ นำเอง สำหรับมื้อนี้กินกันสองคนคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าเฒ่าแม่เพิ่นประเภทซีดหรือว่า เป็ดไก่ไก่เพิ่นกินอยู่ประเภทเอ่อประเภทซีดหมู เสียงยังค่ะ
เสียง
เสียงแม่บ่แม่ขึ้นมาบ่
อืม
แม่เห็ดหอย ซีนหมูซีนเป็ด แม่เพิ่นจะบ่กินนะเพิ่นสิกินแต่ไก่เออไก่เพิ่นกินซีนงัวกินอยู่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าหมูนี่เพิ่นบ่ต้องเลย หมูแล้วก็ปลากระซัง ปลานิ่นน่ะนะ มาพี่น้องลงมือได้นี่ แจ่วเสสวน จุ่มจุ่มจักจุ่มว้าวว้าวให้บ่ถือพี่น้องเอ้ยแจ่ว แจ่วเสสวนเอามาเฮ็ด สิ้นดาดสิ้นจุ่ม
อืม
นะ
ให้ผักเก็บทำ
ผักกาดซ้อมนะ
อืม
ออกไปลากมาใส่แล้ว ผักกาดซ้อมสิเก็บมา กินกับแจ่วอันบักเล่นดอกอันน่ะ มาเฮ็ดจุ่มมันบ่เป็น ต้องแม่นผักกาดขาว
อืม แล้วไปหมักยม
ยมเต็มต้น
เป็นต้นเลยเลย อืม
งัวเฮา
งัวพาเปิด
เช้านี้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้หยังกินเช้าน้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บแซ่บนำกันวันที่สองของ
ปีใหม่
ปีใหม่สากล แต่ว่าบ่ทันได้เป็นปีใหม่ลาวเถื่อพี่น้องยังเป็นปีใหม่สากลอยู่ ปีใหม่ลาวกับคนละประมาณ
เมษา
เดือนเมษาเนาะสิบสี่ สิบห้าเมษาคนละ จะเป็นปีใหม่ลาวสงกรานต์ว่าซั่นซะ สงกรานต์แล้วเพิ่นจะเปลี่ยน เปลี่ยน
ไม่เอาพศหรือพศเหรอ
อิหยังจักเปลี่ยนปีสัตว์น่ะนะของลาวน่ะ เฮาก็บ่ค่อยเข้าใจคือกัน อันนี้นะ งัวบ่อยากออกงัวอยากกินห้ำ
เลาะไปเลยๆหน่อยเป็นดำพักซะเนาะ
ใส่ ผักหยังผักกาดนั่นน่ะมันสิกินอยู่บ่ผักกาด ของของงัวบ่ได้ผูกนะงัวเธอปล่อยในสวนนะพี่น้อง
เนาะ ว่ากินยาของบุขึ้น นี่กลับคืน
รู้ความอยู่เนาะ
อืม หมูหมูสภาพครับ หมูบ้าอีกแล้ว
อ่าลุยสุกแล้วเด้อซี้นหมูเฮาโพดกว่าอ้วน สุกแล้ว
แสงตากระกายกล้องไปพี่น้องแน่น แน่นง่วง
แนวงัว
แน่นง่วง
งัวทึก งัวทึกบ่ได้ปล่อยไปโคกผูกไว้ปล่อยในสวน
มันสิปล่อยมันอยากไปเขาดาวพี่น้องอยากเป็นมาม่าปีใหม่ อย่ามาถึกหลอกลวง มาเด้อพี่น้องเด้อเขาคอมลงมือแล้วได้นี่ลงมือแต่เฮิงเลยพี่น้องตอนนั้นน่ะซีมพัก วันนี้กินอะไรพี่น้องมาเด้อ
แจ่วเฮา
อืม
สุดยอด
ยามหนาวนี่คล่องคล่องกันแต่แจ้งพี่น้อง
ปิ้งแดด
พิงเดช
ยำเหาะเนี่ย
โอ้โหแจ้งแล้ว
สำหรับกินฉลองปีใหม่ก็บ่ได้ไปร่วมทางใดดอกพี่น้องมีแต่อยู่ในครอบครัวเราเองเนาะ กินน้ำครอบน้ำครัวเฮาอยู่น้ำครอบน้ำครัวเฮา บ่ได้ไปร่วมหมู่ร่วมเพื่อนทางใด เพราะว่าแม่น้องคอมมักความสงบนะพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมักหลายคนหลายคนแล้วมัน วุ่นวาย อยู่กับครอบครัวเฮาสบายใจ เด้อพี่น้องเด้อ จวดจวดพี่น้องจวดจวด เอาบ่เขา
เออ
ฮะ เอาบ่เขา
เอาเอาแบบสิบ่เบิดนี่
เอออยากกินบ่เบิดบ่เออบ่เอาจ้ะ อยากอยากบ่เบิด คนหาผัก เป็นยังบ่
เดี๋ยวมันจิ้มมัน มันยอด
เนี่ยน้ำจิ้มยาอัดของเขามา
แต่มื้อนี้ยังบ่ทันลม ปานใด ตอนเช้า ซอยมาบ่ฮู้
น้ำก็นัวนัวเลยน้ำ มื้อนี้สองคนแล้วโลดพี่น้อง มีแนวอัดปากบ่พากันเว้ากันจ้าเลยพี่น้องเอ้ยมิดสมอย อิ่มแล้ว อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบไปสำนี้ก่อนนะพี่น้องขอบคุณขอบใจพี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนำสำหรับคลิปนี้สวัสดี